สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิตดำเนินรายการโดย มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามบางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาตั้งแต่ 13:35 น.ถึง 14 น.วันนี้วันพฤหัสปกติท่านอาจารย์รพินทร์สิงหานนท์จะเป็นผู้ ดำเนินรายการนะครับแต่เนื่องจากช่วงนี้ท่านป่วยอยู่ ยังหายไม่ดีนะครับยังต้องพักฟื้นอยู่ยังไม่มีกำลังที่จะ ออกอากาศได้ก็ฝากให้กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี มาดำเนินรายการแทนนะครับ รอให้ท่านหายดีมีกำลังวังชาเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวท่านก็จะกลับมาให้ความรู้สาระธรรมกับพวกเราต่อไปนะครับก็รอในวันเวลาอันใกล้นี้แหละนะครับตอนนี้ท่านก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพผู้ทำรายการได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพรสมูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบุญเลิศคุณจงกลนีและก็คุณบุษราเรืองแสงอานิสงส์ของการสนับสนุนการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจัดสงเคราะห์อยู่ในธรรมทาน มีอานิสงส์มากมายเหลือขนานับก็ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมจงมีแก่ท่านผู้ทำรายการทุกท่าน มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าอาวาสซึ่งท่านเห็นประโยชน์ของการศึกษาพระอภิธรรม จึงจัดให้มีการบรรยายพระอภิธรรมขึ้นภายในวัดศรีสุดารามแห่งนี้มาเป็นเวลาเกือบ 20 ปีแล้วโดยมีท่าน อาจารย์ทวีสุขสมโพธิเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธินะครับแล้วก็ท่านอาจารย์รพินทร์สิงหานนท์ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิในยุคเริ่มต้นด้วยท่านหนึ่งนะครับโดยเฉพาะท่านได้ บอกกล่าวให้นักศึกษาลูกศิษย์ลูกหามาร่วม ทุนในการสร้างอาคารเรียนที่ใช้อยู่จนทุกวันนี้เลยนะครับเป็นจำนวนมากมายเลยก็ต้องขออนุโมทนากับท่านนะครับที่ร่วม ก่อตั้งมูลนิธิมาด้วยกัน มูลนิธิมีหลักสูตรการเผยแผ่พระอภิธรรมทุกเสาร์และอาทิตย์เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาโดยประมาณนะครับโดยช่วง 11 โมง จะมีการพักเบรก ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกันจากนั้นเที่ยงครึ่ง ก็เรียนต่อนะครับประมาณสักใกล้ๆบ่าย 2 โมงก็จะมีพักทานน้ำทานกาแฟกันเพื่อ เรียกว่าเปลี่ยนอิริยาบถหรือว่าแก้ง่วงกันนะครับเพราะว่า บางที ทานอาหารกลางวันอิ่มๆตอนบ่ายแหมฟังธรรมะแอร์เย็นๆนั่งฟังแล้วก็เกิดง่วงนอนกันก็มีนะครับก็มีการพักเบรกกันด้วยนะครับก็เพื่อให้ ผ่อนคลายอิริยาบถสัก 5-10 นาทีแล้วก็มาเรียนต่อกันถึงบ่าย 3 โมงนะครับชั้นเรียนมีตั้งแต่ชั้น จุลตรีถึงมหาเอกนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ยังมีชั้นพิเศษสำหรับนักศึกษาที่เรียนจบไปแล้วจะได้ มา ฟังธรรมะที่มูลนิธิก็จะมีวิชาพระวินัย แล้วก็พระสูตรปกิณกะธรรมทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นะครับท่านก็สามารถ เลือกเรียนได้ตามอัธยาศัยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ รูปปรมัตถ์วันเสาร์อาจารย์สุริรัตน์ก็ขึ้นไปสัก 2-3 ครั้งก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับส่วนวันอาทิตย์ เรื่องรูปปรมัตถ์ผมเพิ่งบรรยายไปครั้งแรกครั้งเดียวนะครับดังนั้นท่านใด อยากจะทราบ องค์ประกอบ ส่วนต่างๆที่เป็นรูปธรรมในร่างกายเราว่าโอ้มีรูปต่างๆมาประชุมกันถึง27ประเภทเนี่ยมีอะไรบ้างและรูปอะไรอยู่ตรงไหน ในร่างกายเรารูปส่วนไหนกรรมสร้างขึ้น รูปส่วนไหน จิตสร้างขึ้นรูปส่วนไหนอุตุความเย็นความร้อนสร้างขึ้นแล้วก็รูปส่วนไหนอาหารทำให้เกิดขึ้นเนี่ยสามารถมาศึกษารายละเอียดนะครับโดยเฉพาะการเรียนรู้เรื่องรูปธรรมเนี่ยเป็นประโยชน์คือ สามารถนำไปใช้ในการเจริญวิปัสสนาต่อในอนาคตนะครับเพราะว่าวิปัสสนาจะต้องมีอารมณ์เป็นรูปเป็นนามที่เป็นปรมัตถ์เหมือนที่เราเรียนอยู่นี่แหละครับดังนั้นก็เรียนเชิญนะครับเสาร์อาทิตย์มาเรียนกันนะครับส่วนท่านที่ สนใจเรียนวิถีจิตนะครับอาจารย์เปิ้ลปรยาเพิ่งจะเริ่มสอนไปไม่มากเท่าไหร่นะครับเป็นการสอนแบบ ละเอียดมียกตัวอย่างมีการให้ฝึก ทำแบบฝึกหัดโดยบุคลาธิฐานในห้องกันก็สนุกสนานกันนะครับส่วนวันอาทิตย์วันเสาร์ผมก็ สอนเรื่องกรรม16นะครับกรรม16ภพภูมินะครับแล้วก็ถ้าช่วงท้าย หลังจากสอนปริเฉท5จบมีเวลาเหลือก็จะมาทวนปริเฉท4สักรอบหนึ่งนะครับ ส่วนท่านที่ไม่มีเวลาเรียนพระอภิธรรมนอกบ้านเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์นะครับโทรไปที่ 024499484 024499484 แจ้งชื่อและที่อยู่ของท่านให้ชัดเจนนะครับทางมูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม จะส่งเอกสารให้ท่านเรียนพระอภิธรรมถึงบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ส่วนท่านที่มีอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับสามารถฟัง อภิธรรมทาง YouTube ได้นะครับพิมพ์ชื่อของกระผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณีก็จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมายให้ท่านเลือกเรียนตามอัธยาศัยนะครับ ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี 086 750 8338 086 750 8338 นะครับ เอาละครับก็ขอนำเข้าสู่สาระธรรมต่อจากเมื่อวันจันทร์ เมื่อวันจันทร์หลังจากมีการปราบ ปีศาจแรดนอเดียวนี้แหละสำเร็จไปแล้วนะครับก็มีการแสดงไว้ว่า แรดนอเดียวนี้แหละนะครับมีเป็นปีศาจที่มีฤทธิ์มากเหลือเกินนะครับจริงๆเขาก็คือ เป็นเจ้าปีศาจวัวเขียวที่ท่านไทเสียงเล่ากุลได้เลี้ยงไว้นะครับแล้วก็แอบหนีมาพร้อมทั้งขโมยห่วงเหล็กนะครับห่วงเหล็กสีเงินสวยๆนี่แหละที่สามารถเก็บของได้ทุกอย่างมาด้วยนะครับดังนั้น ในบรรดาปีศาจตระกูลเขาเดียวที่เหมือนแรดนี่แหละนะครับคือแรดจะมีนอเดียวนะครับถ้ามีสองนอสองนอเขาเรียกกระสู้นะครับสองนอเรียกกระสู้ นะครับเราก็เจอมาแล้วหลายคนหลายตนหลายท่านในเรื่องของปริศนาธรรมไซอิ๋วที่เราเรียนไปแล้วนะครับ ก็เป็นตัวแทนของกิเลสประเภทมานะในบรรดามานะ7อย่างนะครับอันนี้ก็เป็นมานะ ชนิดหนึ่งเรียกว่า อติมานะนะครับเอาละวันนี้ก็ขอ นำเข้าสู่สาระธรรมต่อจากครั้งที่แล้วเป็นการทบทวนเล็กๆอธิมานะนะครับอธิมานะแปลว่า ความยกตัวความถือตนโดยสำคัญตนว่าตนเนี่ยบรรลุธรรมวิเศษแล้วเช่นบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วเป็นต้นทั้งที่ความจริงนะยังไม่ได้บรรลุอะไรเลยนะครับทีนี้คนที่ สำคัญตนผิดเนี่ยมีสองประเภทนะครับประเภทหนึ่งคือประเภทที่ ไม่ได้ศึกษาปริยัติมาอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ได้รู้หลักในการเจริญสติปัฏฐานอย่างถูกต้องก็ไปปฏิบัติ ผิดๆตามที่ครูบาอาจารย์ที่ไม่ได้ศึกษาปริยัติมาสอนแบบผิดๆแล้วก็ พอเรียนไปก็จะมีการรับรองวิปัสสนาญาณให้บ้างพอจบหลักสูตรก็รับรองว่าเป็นพระโสดาบันจบหลักสูตรแล้วก็มีนะครับบางคนก็ ปฏิบัติเองนะครับ เอาเรื่องนู้นนี้เรื่องนี้หน่อยที่ฟังแล้วก็มาจับแพะชนแกะแล้วก็มา ลงสู่การปฏิบัติด้วยตัวเองจนเข้าใจว่าตัวเองบรรลุเป็นโสดาบันแล้วก็มีมากนะครับ พวกที่มีเข้าใจผิด ว่าตัวเองเป็นพระโสดาบันทั้งที่ หลักเจริญ การปฏิบัติสติปัฏฐานไม่ได้ตรงตามที่พระองค์ทรงแสดงไว้ผมเรียกว่ามโนโสดาบันนะครับมโนโสดาบันก็คือคิดไปเองซึ่ง ทุกวันนี้เยอะมากเลยนะครับในพระพุทธศาสนาเนี่ยคนที่เป็นมโนโสดาบันค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ประเภทนี้ก็ยังแบ่งเป็นสองประเภทนะครับพวกหนึ่ง หลงผิดแต่ว่ายังไม่ได้ยึดถือ ความเห็นผิดของตนนั้นมากมายนักแค่ดีใจว่าตัวเองบรรลุแต่พอได้พบ กัลยาณมิตรนะครับชี้แนะว่าไอ้ที่เข้าใจว่าเป็นน่ะยังไม่เป็นเหตุผลเพราะอะไรถึงคิดว่ายังไม่เป็นเพราะว่าหนึ่งคือ สิ่งที่ปฏิบัติไม่ตรงกับที่พระเจ้าทรงสอนไว้สองคือ นะครับ การอธิบายสภาวะธรรมผิดเพี้ยนจากที่พระองค์ทรงแสดงไว้นะครับดังนั้นคนที่เป็นพระอริยบุคคลเนี่ย การแสดงธรรมจะไม่ผิดเพี้ยนนะครับจะไม่ผิดเพี้ยน นะครับจะถูกต้องตามสภาวะ นะครับโดยไม่ขัดแย้งถ้าแสดงธรรมยังขัดแย้งกับสิ่งที่พระองค์ทรงแสดงไว้ก็แปลว่า ไม่ใช่โสดาบันที่ถูกต้องนะครับอันนี้คือประเภทแรกนะครับแต่ถ้า คนที่ไม่มีความ ยึดมั่นในความเป็นโสดาบันของตนเวลาเจอกัลยาณมิตรชี้แนะหรือว่าไม่ถูกก็ กลับมา ศึกษาข้อปฏิบัติที่ถูกเพื่อ มุ่งสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องต่อไปอนาคตก็มีโอกาสจะบรรลุโสดาบันนะครับแต่ถ้า ยังยึดว่าตัวเองบรรลุแล้วทั้งที่ไม่บรรลุ แล้วก็ ไม่ฟังคำชี้แนะจากกัลยาณมิตรนะครับก็โอกาสจะบรรลุมรรคผลอนาคตก็ ยากเลยตอนนี้นะครับอันนี้ประเภทมโนโสดาบันพวกแรกนะครับเข้าใจเองประเภทที่สองเนี่ย มีการปฏิบัติมาถูกต้องตามลำดับตั้งแต่ได้นามรูปปริเฉทญาณแล้ว นะครับ ซึ่งเป็นญาณที่หนึ่งได้ปัจจยปริคหญาณรู้ปัจจัยแห่งนามรูปเป็นญาณที่สองได้สัมมสนญาณเห็นความเกิดดับไปแล้วของนามรูปที่ดับไปก่อน แล้วก็เข้าสู่อุทยพยญาณนะครับ เป็นญาณปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์ของรูปนามเฉพาะหน้าเลยนะครับ ซึ่งตรงอุทยพยญาณที่เป็นญาณสี่นะครับถ้าเป็นอย่างอ่อนเรียกว่าตรุณะอุทยพยญาณตรงนี้แหละ จะมีพวกวิปัสสนุปกิเลสเข้ามาแทรกนะครับแล้วมาหลอกให้เข้าใจว่า เราเนี่ยบรรลุมรรคผลแล้วในรูปแบบต่างๆนะครับซึ่งวิปัสสนุปกิเลสก็อธิบายไปแล้วนะครับก็ไม่ขอย้อน ดังนั้นอธิมานะก็คือความเข้าใจว่าตนเองบรรลุมรรคผลแล้วนะครับรู้แจ้งอริยสัจสี่แล้วทั้งที่ตัวเองยังไม่ได้บรรลุอริยสัจสี่แต่ประการใดนะครับอันนี้ก็ เกิดกับคนที่เจริญวิปัสสนามาถูกแต่ว่าถูกวิปัสสนุปกิเลสหลอกลวงเอาก็เลยเข้าใจว่าบรรลุแล้ว ดังนั้น ที่ว่า อธิมานะ มีแสดงมาแล้วหลายครั้งในตอนก่อนๆตอนที่เกิดวิปัสสนุปกิเลสเช่นตอนที่นักพรตชวนจิน แปลงกายเป็นพระราชาเมืองโอโกยเนี่ยนะครับหรือตอนที่ ปีศาจมังกรเต่ากูเคียดนะครับหรือว่าตอนที่ปีศาจเหล่งกัม ที่เดิมเป็นบาหลีสีทองนี่แหละนะครับก็มีลักษณะของอธิมานะเหล่านี้ทั้งสิ้นแต่ผู้แต่งเพิ่งมาใส่ไว้ในตอนนี้เพื่อให้เห็นชัดว่าเป็นลักษณะของอธิมานะที่ว่านี้แหละซึ่ง ต่อไปข้างหน้าก็ยังอาจจะมีเกิดขึ้นอีกบางกรณีที่ปรากฏเกี่ยวโยงกับเรื่องของวิปัสสนุปกิเลสอย่างใหม่ๆอีกนะครับแต่ เมื่อใดถ้าสามารถล่วงพ้นจากวิปัสสนุปกิเลสอันเป็น ปัญญาที่รู้ว่าวิปัสสนุปกิเลสที่เรากำลังประสบไม่ใช่หนทางนะครับ ต้อง กลับเข้าสู่วิถีแห่งวิปัสสนาคือกลับมากำหนดนามรูปที่เป็นไตรลักษณ์ใหม่จึงจะให้ทางนะครับอันนี้เขาจะเรียกว่า เข้าถึงภาวะอุทยัพพยญาณก็คือ วิปัสสนาญาณที่4อย่างแก่กล้าก็จะสามารถเดินต่อได้แล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับถ้าใครสามารถข้ามพ้นวิปัสสนุปกิเลสมาครั้งหนึ่งแล้วแม้ปฏิบัติต่อแล้วจะไม่บรรลุมรรคผล วิปัสสนุปกิเลสจะไม่เกิดซ้ำอีกนะครับ ดังนั้นอุปกิเลสที่เป็นมณะนี้ก็เข้าอาศัย ก็คือ ห่วงวิเศษที่มีแสงเยือกเย็นนั่นแหละเป็นอาวุธของปีศาจห่วงวิเศษนี้จึงเปรียบเป็นอุปกิเลสนะครับในที่นี้หมายถึง ไม่ใช่กิเลสแท้นะครับแต่ท่านคิดว่าห่วงวิเศษนี้แหละคือธรรมะอะไร นะครับ ห่วงวิเศษเนี่ยเป็นของไทเสียงเล่ากุลผู้ที่เป็นวิสุทธิเทพของลัทธิเต๋านะครับก็ ว่าโดย สภาวะของทางอภิธรรมก็เรียกว่าเป็นพรหมชั้น ปัญจมฌานเนี่ยอาจจะเป็นเวหัพลาพรหมก็ได้นะครับซึ่ง ห่วงวิเศษนี้โดยสภาวะ น่าจะหมายถึงปิตินะครับเพราะว่าลัทธิเต๋านอกจากปฏิบัติเรื่องของสมถะด้วยความปิติสุขความสงบแล้ว ยังมีความ ยินดีกับปิติที่ตนได้นั่นแหละนะครับก็เหมือนกุมารเงินกุมารทองที่เคยแปลงกาย ไปเป็นปีศาจทองปีศาจเขาทองเขาเงินนั่นแหละก็พอใจในสภาวะปิติของตนเหล่านั้นนะครับที่แท้ที่จริงเนี่ย พวกรูปปัญจมฌาน นะครับที่มีเวทนาเป็นอุเบกขาแต่ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นฌานห้า ก็ต้องผ่านฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่มาก่อนซึ่ง ฌานหนึ่งสองสามเนี่ยมีเวทนาเป็นโสมนัสแล้วก็มีปิติที่เป็นองค์ฌานเกิดร่วมด้วยทุกครั้งนะครับ เรียกว่าปิติตัวนี้จึงจัดว่าเป็นอาวุธของรูปาวจร นะครับซึ่งเกิดในสามฌานแรกนะครับ ดังนั้นเพียงแต่ไม่ได้ใช้อาวุธนี้ นะครับพอไม่ได้ใช้อาวุธนี้ก็เอามาคล้องจมูกวัวเพื่อควบคุมวัวไว้เท่านั้นก็เหมือนกับว่า เมื่อละปิติไปตอนขึ้นฌานสี่แล้วก็ไม่ต้องใช้ปิติแล้วนะครับเพราะว่า ปิติมีลักษณะซาบซ่านทำให้สมาธิไม่สงบอย่างแท้จริง พอขึ้นฌานสี่เหลือแต่สุขกับเอกคตานะครับในที่สุดก็ พัฒนาละสุขจนกลายเป็นอุเบกขาเอกคตาในฌานห้านะครับ จริงๆแล้วเมื่อครั้งที่เฮ่งเจียไปป่วนบนสวรรค์นะครับเฮ่งเจียก็เคยเสียทีให้กับห่วงนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง ก็คือตอนที่ไท้เสียงเล่ากุนเนี่ยนะครับโยนห่วงวิเศษนี้ลงบนหัวเฮ่งเจียทำให้เฮ่งเจียเกิดอาการมึนแล้วก็ล้มลง ก็เลยถูกพวกเทวดาบนสวรรค์จับตัวไว้ได้มาครั้งนี้เฮ่งเจียก็ จำไม่ได้นะครับเฮ่งเจียก็จำไม่ได้เพราะว่าครั้งนั้น พอเฮ่งเจียโดนห่วงรัดแล้วก็สลบไปเลยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าโดนอาวุธอะไรเล่นงานนะครับ นอกจากนี้ ปิติในตอนนั้นยังไม่ใช่ปิติที่เกิดกับวิปัสสนาแต่เพียงปิติที่เกิดจาก การเริ่มเจริญปัญญาใหม่ๆนะครับยังไม่เข้าถึงวิปัสสนาญาณโดยแท้ จึงไม่จัด เข้ามารวบรวมเก็บนะครับจึงไม่มีการมารวบรวมเก็บอาวุธของเฮ่งเจียในตอนนั้นแต่มาคราวนี้ เฮ่งเจียโดนฤทธิ์ของปิตินี้เข้าไปแบบเต็มๆเลยก็เลยถูกรวบเก็บกระบองไป อยู่กับห่วงวิเศษนั้น ปิติมีความอิ่มเอิบใจเป็นลักษณะมีการ เรียกว่าทำให้เกิดความปิติซาบซ่านนะครับในการเจริญสมถภาวนานั้นปิติก็เป็นองค์ฌานที่เป็นปฏิปักษ์กับนิวรณ์ที่เป็นพยาปาทะหรือพยาบาทนิวรณ์นี่แหละ แต่ปิติในคราวนี้ไม่ได้เกิดกับการเจริญสมถภาวนาปิตินี้จึงเป็นปิติที่เกิดในขณะ เจริญวิปัสสนาก็คือเข้าไปเห็นสภาพของรูปนามอย่างถูกต้องมาแล้ว จึงเป็นปิติที่เกิดพร้อมกับวิปัสสนาจิตเนื่องจาก กิเลสอันเป็นเรียกว่าเป็นอันสงบระงับไปก็เลยเห็นความไม่เที่ยงเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ บางคนก็ การเจริญวิปัสสนานะครับเวลาเราพูดแบบรวมๆก็คือเห็นความ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสามอย่างนี้นะครับแต่เวลาปฏิบัติจริงๆ การพิจารณารูปนามโดยความไม่เที่ยงอย่างเดียวก็ได้เป็นทุกข์คือเกิดแล้วต้องดับอย่างเดียวก็ได้หรือเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนว่างเปล่าจากตัวตนสัตว์บุคคลอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ ดังนั้นผู้ที่เข้าไปเห็นสภาพไตรลักษณ์ ของรูปนามนี้แหละนะครับก็เป็นเหตุให้ปิติเกิดขึ้น ดังนั้นหงส์วิเศษนี้จึงมีแสงเย็นตาหน้ามองทำให้เกิดความอิ่มเอิบใจซึ่งตามปกติแล้วปิติเป็นธรรมที่เกิดกับอกุศลก็ได้นะครับ เกิดกับกุศลก็ได้เกิดกับวิบากกิริยาก็ได้หมดเลย ขอให้จิตดวงนั้นมีเวทนาเป็นโสมนัสเท่านั้นแหละปิติสามารถเกิดร่วมได้เช่นเวลาโลภะมูลจิตเรา เกิดโสมนัสเวทนาขึ้นมาเราก็มีปิติที่เกิดกับโลภะมูลจิตได้ด้วยนะครับ ส่วนปิติขณะเกิดกับการเจริญสมถภาวนาก็สามารถ ขจัดนิวรณ์ข่มนิวรณ์ให้เป็นวิคัมพนะประหารได้จึงพูดว่า ห่วงนี้นะครับห่วงเงินนี้แหละถูกน้ำถูกไฟก็ไม่เป็นไร แต่ในกรณีนี้นะครับเกิดกับวิปัสสนากุศลเพียงแต่ถูกวิปัสสนุปกิเลสเข้าถือเอาเป็นอารมณ์ ก็เลยเกิดอกุศลมาขัดขวางการเจริญวิปัสสนาไม่ให้รุดหน้า ดังนั้นวิปัสสนาปิตินี้จึงเป็นเพียงอุปกิเลสนะครับซึ่งใกล้กับ กิเลสนะครับใกล้กับกิเลสแท้จริงๆเขาเป็นกิเลสประเภทไม่ค่อยแท้เท่าไหร่คือเป็นอารมณ์ของกิเลสเท่านั้นเองแล้วก็กิเลสที่ ถือเอาปิตินี้ก็อยู่ในวิปัสสนุปกิเลสอันเป็นอุปสรรคในการเจริญวิปัสสนาไม่ให้รุดหน้า ในตอนเริ่มแรกที่พระถังซัมจั๋งออกจากวงที่เฮ่งเจียขีดไว้ ทำให้เกิดความเดือดร้อนมาในภายหลังหมายถึงการที่ เมื่อเจริญปัญญาเพื่อให้วิปัสสนาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทั้งศรัทธาวิริยะศีลสมาธิต้องมีปัญญานำนะฮะ ดังนั้นปัญญาเป็นประธานนะครับปัญญาเป็นประธานอยู่ถ้าไม่มีปัญญาเป็นหัวหน้า ก็ทำให้ออกนอกวิถีวิปัสสนาได้เช่นการกำหนดรูปนามที่ กำหนดผิดนะครับบางครั้งก็หลุดออกจาก ปัจจุบันอารมณ์ได้เช่นกันนะครับดังนั้นวงกลมที่ขีดล้อมไว้ยังอาจหมายถึงสุญญตาหรือความเป็นอนัตตาอันเป็นหลักธรรมเพื่อพิจารณาแต่พระถังซัมจั๋ง ไปเชื่อ เตยพ้อยไก่กับซัวเจ๋งนะครับก็เลยกลับไม่สนใจในห่วงนี้ คำสอนของศาสดาทั้งหลายก่อนที่จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้น แม้จะกล่าวถึงอนิจจลักษณะและทุกขลักษณะไว้ ก็ยังไม่เป็นนิยายนิกธรรมก็คือไม่ใช่ธรรมที่นำออกจากทุกข์ ก็เป็นเพียงธรรมที่เป็นเหตุให้เราสร้างความดีเพื่อ เป็นไปเพื่อการละตัณหาทิฏฐิในระดับเบื้องต้นนะครับไม่มีการกล่าวถึงความเป็นอนัตตา เพราะในลัทธิคำสอนอื่นล้วน เป็นไปโดยความเป็นอัตตาตัวตนทั้งสิ้นนะครับก็คือเราเป็นผู้ ปฏิบัติอะไรประมาณนี้ นะครับอย่างเช่น ในคำสอนของสรพังคดาบสซึ่งเป็น พระผู้มีพระภาคได้เสวยพระชาติเป็นดาบสในชาตินั้นนะสรพังคดาบสเนี่ยเป็นผู้มีฤทธิ์มาก นะครับ สามารถตอบปัญหาของท้าวสักกะและสามารถแยกแผ่นดินให้พระราชาทั้งหลายเห็นนรกแล้วก็แสดงธรรมแก่ดาบสและชนทั้งหลาย แต่อย่างไรก็ตามท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์ก็ยังเป็นปุถุชนนี่แหละผู้ที่กำลังแสวงหาหนทางแห่งการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือท่านยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระอริยบุคคลใดๆเลยสิ่งที่แสดง ก็เป็นไปเพื่อให้ละกามคุณโดยการข่มไว้นะครับหรือบางครั้งก็ให้เห็นว่ากามคุณอารมณ์เหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เพราะว่าเกิดแล้วก็ดับโดยความเป็นโรคแล้วก็กำจัดโทสะด้วยการเจริญเมตตาเพื่อให้บังเกิดในพรหมโลกนะครับก็ สามารถกล่าวเรื่องของอนิจจังทุกขังได้พอสมควรแหละแต่ก็ ไม่สามารถจะกล่าวถึงสภาวะธรรมที่เป็นอนัตตาได้นะครับส่วน ใครที่สนใจเรื่องอนัตตาก็เดี๋ยวศึกษากันต่อไปจะแสดงให้เห็นชัดนะครับ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงอนัตตลักษณะแห่งอายตนะ12โดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะครับแล้วก็ ทั้งไม่เที่ยงทั้งเป็นทุกข์ไว้ในอภิธรรมปิฎกวิภังคปกรณ์อายตนะวิภังค์ที่ทรงแสดงอย่างนั้นเพราะว่า ความไม่เที่ยงและความเป็นทุกข์ปรากฏให้เห็นได้ชัด เช่น ภาชนะ นะครับที่เราถือไว้นะครับพวกกระเบื้องหรือแก้วนี่แหละพอตกจากมือหล่นลงสู่พื้นก็แตกกระจายคนทั้งหลายก็สามารถบอกได้ว่า ภาชนะนี้ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะครับก็คือ ปรากฏแล้ว ก็หายไปนะครับก็หมดไป นะครับ หรือขณะที่ ถูกน้ำตำหรือเป็นฝีตามร่างกายก็เกิดความเจ็บปวดก็พิจารณาได้ว่าเป็นทุกข์ทุกข์ปรากฏแล้วนะครับแต่เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นก็ตามยังไม่อุบัติขึ้นก็ตามนะครับอนิจจลักษณะและทุกขลักษณะย่อมปรากฏอยู่ส่วนอนัตตลักษณะ เป็นของมืดมนไม่แจ่มแจ้งแทงตลอดได้ยากแสดงยากนะครับทำให้เข้าใจได้ยาก ถ้าไม่มีความบังเกิดขึ้นขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและอนัตตลักษณะจะไม่มีใครแสดงได้เลยนะครับดังนั้นถ้าพวกดาบสมีสรพังคะดาบสเป็นต้นนั้นเข้าถึงอนัตตาได้ก็ย่อมแทงตลอดมรรคผลไปแล้ว เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าการประกาศให้รู้อนัตตลักษณะไม่ใช่วิสัยของใครๆนอกจาก เป็นวิสัยแห่งพระสัพพัญญุตญาณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น การที่เตอโป๊ยไก่ซัวเจ๋งถูกเสื้อของปีศาจรัดไว้ก็หมายถึงศีลสมาธิถูกความสงบคือปัสสัทธิเข้าไปสยบไว้นะครับเราเคยรู้จักปัสสัทธิในรูปแบบของเสื้อมาแล้วเมื่อตอนที่ พระแม่กวนอิมให้พระถังซัมจั๋งไว้กำกับเฮ่งเจีย เมื่อพระโยคาวจรมีการปฏิบัติธรรมตามลำดับนะครับจนเกิดธรรมที่ชื่อว่าปัสสัทธิเป็นความสงบก็มักจะมีความสงบนิ่งยินดีในความสงบนั้นไม่มีความดิ้นรนที่จะปฏิบัติต่ออีกไม่ว่า จะมีศีล จะไม่มีศีลไม่มีสมาธิก็ไม่ใช่เพราะว่าศีลสมาธิเขาก็รักษาเป็นปกตินะครับ ก็ยังคงมีศีลมีสมาธินั่นแหละแต่ว่าเป็นศีลสมาธิที่เป็นไปกับความสงบนิ่งของปัสสัทธิก็เลยทำให้ บางครั้งก็หยุดการเจริญวิปัสสนาได้ วงวิเศษเก็บอาวุธต่างๆได้หมดแม้กระบองของเฮ่งเจียก็ ที่เป็นสติก็สู้ไม่ได้นะครับหรือว่าอาวุธของ เทพเทวดาทั้งหลายนะครับ ก็ไม่สามารถจะสู้อันนี้ได้หมายถึงคำแนะนำของกัลยาณมิตรนะครับก็ไม่สามารถจะสู้ได้ หรือแม้แต่ทรายทองของพระยูไลนะครับก็คือพระปริยัติเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่สามารถจะ ไปทำให้คนที่ยัง ยึดติดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นมาคล้อยตามได้นะครับ เพราะว่าพอเกิดความ พอใจในความอิ่มเอิบซาบซ่านและพระโยคาวจรก็จะติดอยู่ ไม่คิดจะเจริญวิปัสสนาต่อ แม้แต่อาหารบางครั้งก็ยังไม่อยากแตะต้องเหมือนกับ เหมือนอาหารในบาตรที่เจ้าของภูเขารักษาไว้นั่นแหละอาหารก็อยู่แต่ว่าไม่ได้สนใจในการกิน คณะเดินทางก็เลยไม่มีใครได้กินอันนี้ก็เป็นฤทธิ์ของปิติ ที่เป็นไปกับวิปัสสนาแต่ ก็ได้แต่อิ่มเอิบใจอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ แม้แต่ปัญญาก็ไม่สามารถจะแก้ไขการที่ถูกครอบงำโดยวิปัสสนาปิตินี้ได้ก็เปรียบเหมือนเฮ่งเจียที่พยายามขโมยห่วงวิเศษจากปีศาจหลายครั้งก็ไม่สำเร็จทั้งที่จริง นะครับถ้าเฮ่งเจีย ปล่อยหนอนง่วงเหงาหานอนเข้าไปสู่ปีศาจก็สามารถถอดเอาห่วงออกมาเองได้แล้วนะครับแต่ผู้แต่งนะครับแต่งให้ถอดไม่ได้เพราะว่าสภาวะเป็นอย่างนั้นน่ะตอนนั้นก็ทำให้เฮ่งเจียไม่ได้คิดถึงหนอนง่วงเหงาตัวนี้นะครับ แม้เนื้อหายังมีอีกเยอะนะครับเดี๋ยววัน จันทร์หน้ามาติดตามกันต่อในตอนที่62นะครับ ในตอนที่62ก็จะขยายความเกี่ยวกับเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆของปีศาจและตลอดจนพัดวิเศษนั่นแหละว่าอุปมาเหมือนอะไรบ้างแล้วเราก็จะได้สามารถ ศึกษาต่อกันไปในภายภาคหน้าในวันจันทร์นะครับท่านที่มีข้อสงสัยใดๆติดต่อได้ที่กระผมเทพฤทธิ์สาธิตการมณี 0867508338 ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังโดยทุกท่านโดยทั่วกันนะครับสวัสดีครับ